เส้นเหลืองด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารอย่าหยุดไปติดขอบชานชาลาค่ะ อย่าเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่ สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ในชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะในชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
เออเออเจอเลยไม่เป็นไรครับ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์ จะเดินทางกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้ากรุงเทพอุบลราชธานีมีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระ ของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้ากรุงเทพอุบลราชธานี มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถโปรดจะดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่วางอยู่บนหิ้งหรือใต้ม้านั่งที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ ขบวนรถจากเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้ากรุงเทพอุบลราชธานีมีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please, the train on platform two, train number one three five from Bangkok to อุบลราชธานี Thank you. เกิดอันตรายพลัดตกลงมาในขณะขบวนรถวิ่งได้ค่ะ ในชานชาลาที่สามสักครู่จะมีขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ขบวนสามหนึ่งสี่เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี สามเสนที่หยุดรถโรงพยาบาลรามาธิบดีป้ายหยุดรถยมราชสถานีกรุงเทพค่ะ เวลาทางสถานีจะปล่อยขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้า ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี อุบลราชธานี Coming stop บางเขน station Thank you ผู้โดยสารจะขึ้นลงขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งได้รับอันตรายได้ค่ะ
มองนะครับ มองซ้ายตรงว่างกันไม่ร่วงครับ
ในชานชาลาที่สามสักครู่จะมีขบวนรถ ทางเปล่าวิ่งผ่านระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
มีฝากตู้เปล่าพ่วงท้ายไปด้วยเนี่ย
ในชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถทางเปล่าวิ่งผ่านระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ในชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถทางเปล่าวิ่งผ่านระมัดระวัง อันตรายด้วยนะคะ